ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
กุญชนิตากุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการเนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 23 นาฬิกาทาง Nation TV ช่อง 22 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลารายการเนชั่นทันโลกทุกคืนวันจันทร์ถึงคืนวันศุกร์เวลา 5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งพบกับเราสองคนผมชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
ปริมกุญชนิตากุญชร ณ อยุธยานะคะสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านนะคะกับรายการเนชั่นทันโลกของเรานะคะวันนี้วันที่2มกราคม 2566 หรือว่า 2023 นะคะเรื่องสถานการณ์โลกสถานการณ์ต่างประเทศเนี่ยต้องบอกว่าต้องจับตาหลายเรื่องมาก
ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมีมาจับตาทั้งเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนบทบาทของสหรัฐอเมริกาแล้วก็บทบาทของจีนต่อสงครามนี้รวมถึงเรื่องของเศรษฐกิจด้วยที่คุณดาวไปค้นข้อมูลมาบอกว่าที่เราคาดหวังนะว่าเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยจะดีขึ้นแต่เหมือน IMF บอกว่าไงนะคะ
คือต้องระวังนะครับอาจจะไม่ดีอย่างที่ใครหลายคนคาดหวังไว้เพราะว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้มันยังคงมีปัญหาที่ติดพันจากปีที่แล้วก้าวเข้าสู่ปีนี้เนี่ยหลายอย่างที่เราต้องเฝ้าระวังด้วย
ค่ะ เดี๋ยวเราไปย้อนดูกันสักนิดหนึ่งค่ะว่าสีจิ้นผิงปูตินนะคะเขาอวยพรปีใหม่คนในประเทศเขาอย่างไรบ้างนะคะไปดูท่านแรกก่อนนะคะท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะก็ได้มีการอวยพรแล้วก็สวัสดีปีใหม่คนจีนนะคะก็เนี่ยค่ะก็นั่งโต๊ะแบบนี้นะคะแล้วก็บอกว่าจริงๆเนี่ยปีนี้ตั้งเป้าเลยว่าจะเป็นแสงสว่างแห่งความหวัง
ครับ
ซึ่งแสงสว่างแห่งความหวังของคนจีนทั้งชาติอยู่ตรงหน้าแล้วแน่นอนนะคะว่าทางการจีนเขามีการประกาศว่าจะยกเลิกมาตรการการล็อกดาวน์เนี่ยนะคะแล้วก็ให้คนจีนเนี่ยออกนอกประเทศวันที่ 8 มกราคมปีนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องดูกันต่อไปว่าการจัดการเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นอย่างไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าทางจีนเนี่ยนะคะเขาจัดการเรื่องของมาตรการโควิด -19 ได้ดีนะ
ครับ
อย่างไรก็ตามก็มีการประเมินกันแล้วจาก WHO นะคะหรือแม้กระทั่งต่างประเทศถ้าหากว่าคนจีนเดินทางออกนอกประเทศเนี่ยแล้วก็ลดเรื่องของมาตรการโควิด -19 ปีนี้เนี่ยอาจจะทำให้คนจีนเนี่ยเสียชีวิตจากโควิด -19 เนี่ยเป็นหลักล้านและนั่นก็อาจจะส่งผลต่อเนื่องถึงสถานการณ์เศรษฐกิจของโลกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทางด้านผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกก็พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าเอาจริงทั่วโลกก็ต้องจับตาการที่จีนประกาศอะไรยังไงเพราะว่าคนจีนเขาเยอะที่สุดในโลกนะคะก็เป็นเรื่องเข้าใจได้เพราะว่าทุกประเทศเนี่ยก็ต้องดำเนินเศรษฐกิจต่อไปโดยเฉพาะในภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยแบบนี้แต่ว่าหลายประเทศที่มีการตั้งรับ
ครับ
เรื่องของคนจีนเดินทางไปตามประเทศเขาอะแล้วก็ผลเป็นบวกอะไรแบบเนี้ยอย่างเช่นอิตาลีญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยองค์การอนามัยโลกก็บอกว่าเขาเข้าใจนะเพราะว่าข้อมูลต่างๆอะที่จีนเขาประกาศตัวเลขติดเชื้อเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ไม่ค่อยโปร่งใสสักเท่าไหร่
ครับคือหลายประเทศก็มีมาตรการที่จะรับมือกับนักเดินทางชาวจีนที่คาดว่าจะหลั่งไหลมาในวันที่ 8 มกราคมเนี่ยที่แตกต่างกันไป
ค่ะ
มีทั้งประเทศที่บอกว่าคนจีนจะต้องตรวจโควิดก่อนเดินทางบางประเทศก็บอกว่าจะเลือกปฏิบัติกับเฉพาะนักเดินทางชาวจีนเท่านั้นแต่อย่างบางประเทศก็บอกว่าเข้ามาได้เลยจะไม่มีการตรวจอะไรเป็นพิเศษเท่านั้นคือตรงนี้คือทางจีนเนี่ยเขาก็มองว่าจะเป็นการเลือกปฏิบัติกับชาวจีนหรือเปล่า
ค่ะนอกจากที่ประธานสีจิ้นผิงจะอวยพรปีใหม่ให้กับคนจีนแล้วก็ประเทศจีนเนี่ยนะคะแน่นอนว่าทั่วโลกจับตาประเด็นทางการเมืองระหว่างประเทศประเด็นทางภูมิรัฐศาสตร์กับไต้หวันเหมือนกันนะคะ
ครับ
จริงๆประธานาธิบดีไช่อิงเหวินของไต้หวันเนี่ยเขาก็มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์กับจีนเหมือนกันนะว่าเอาจริงๆอ่ะปีนี้ 2023 เนี่ยอยากจะคุยกับจีนดีๆนะเรื่องของการร่วมมืออย่างยั่งยืนที่จะอยู่ร่วมกันกับจีนแผ่นดินใหญ่นะคะแล้วทางประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเนี่ยก็พูดพาดพิงไปถึงการที่จีนเนี่ยมาซ้อมรบใกล้กับไต้หวันเพื่อประท้วงการที่แนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐเนี่ย ที่เดินทางไปเยือนไต้หวันเมื่อเดือนสิงหาคมบอกว่าก็การที่จีนทำแบบนี้ก็ไม่ได้ช่วยเลยนะในเรื่องของการรักษาความสัมพันธ์ทั้งสองฝ่ายและสงครามก็ไม่เคยเป็นทางเลือกสำหรับการแก้ปัญหาการเจรจาคือการแก้ปัญหาการเจรจาเนี่ยและความร่วมมือเท่านั้นที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้นะคะพอฟังแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าประธานาธิบดีไช่อิงเหวินก็ ร้องขอมาไกลๆเหมือนกันว่าอยากให้ท่านประธานสีเนี่ยมาคุยกันดีๆ
ครับ
ตกลงกันดีๆว่าช่องแคบไต้หวันตรงเนี้ยเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรแต่ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ง่ายเพราะว่าทางประธานสีจิ้นผิงประกาศกับพรรคคอมมิวนิสต์แล้วว่าปี 2027 จะเอาไต้หวันกลับเข้ามาสู่จีนแผ่นดินใหญ่ให้ได้
เพราะว่าความขัดแย้งระหว่างจีนกับไต้หวันในปี 2022 ที่ผ่านมานะครับคือต้องบอกว่าดุเดือดมากๆทั้งเรื่องการส่งเครื่องบินรบบินไปเฉียดน่านฟ้าไต้หวันการซ้อมรบของกองทัพจีนรอบๆช่องแคบไต้หวันเนี่ยปีที่ผ่านมาคือมีถี่มากแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน
ใช่ ค่ะ อันนี้เรื่องของจีนนะคะไปกันที่รัสเซียกันบ้างค่ะยังไงซะก็ต้องพูดถึงผู้ชายคนนี้ วลาดิเมียร์ปูตินนะคะประธานาธิบดีของรัสเซียเนี่ยค่ะก็ได้มาออกมาแถลงนะคะแล้วก็อัดคลิปวิดีโอในช่วงปีใหม่เหมือนกันค่อนข้างที่จะดุเดือดแล้วก็เข้มข้นเนี่ยค่ะก็ยืนอยู่แบบนี้นะแล้วก็มีทหารเนี่ยนะคะเป็น background เข้มข้นมากแล้วก็มีการปราศัยเนื่องในวันปีใหม่เนี่ยนานถึง9นาทีมีการรายงานว่านี่คือเป็นการแถลงการที่ยาวที่สุดนับตั้งแต่ขึ้นสู่อำนาจเมื่อ 22 ปีที่แล้วก็แสดงนัยยะอะไรบางอย่างเหมือนกันว่าปีนี้รัสเซียเนี่ยเขาจะดำเนินการอะไรพิเศษหรือเปล่าในเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนหรือแม้กระทั่งเนี่ย การเป็นมหาอำนาจเรื่องของการส่งออกน้ำมันคืออะไรก็แล้วแต่คือ9นาทีเนี่ยคือดิฉันเชื่อนะในฐานะที่ติดตามการเมืองระหว่างประเทศหรือบทบาทของผู้นำเนี่ยการแสดงอะไรสักอย่างของผู้นำเนี่ยมันสะท้อนสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ
ครับ
ของปีนี้เหมือนกันนะคะ
ครับเดี๋ยวเราลองไปฟังคำอวยพรปีใหม่บางส่วนของปูตินประธานาธิบดีรัสเซียกันไหมครับ
Сердечно поздравляю с наступающим Новым годом всех участников специальной военной операции. Тех, кто сейчас здесь, вот здесь, рядом со мной, кто на передовой и на прифронтовых рубежах, кто проходит подготовку в учебных центрах, чтобы затем вступить в бой, кто находится в госпиталях или, исполнив свой долг, уже вернулся домой.
หลักๆเนี่ยผู้นำรัสเซียเขาก็ยกย่องนะคะทหารที่สู้รบในยูเครนแล้วก็เขาบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลมอสโกหรือว่าของรัสเซียเนี่ยดูหน้าตานี่ก็ดุดันนะบอกว่าจะจัดการทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางแล้วก็แยกแยะระหว่างความกล้าหาญกับการทรยศและการหักหลังแล้วก็พูดถึงเรื่องของสหรัฐอเมริกากับยูเครนด้วยที่ตั้งใจจะมีแผนสันติภาพแต่ปูตินกลับตอบกลับว่านี่เป็นการโกหกเรื่องของสันติภาพนะคะ
ครับ ครับแล้วก็ทางยูเครนนะครับรวมทั้งชาติตะวันตกเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ปูตินนะครับว่าคือตอนนี้เนี่ยทหารรัสเซียเริ่มที่จะไม่ค่อยอยากไปรบแล้วก็ไม่สนับสนุนสงครามครั้งนี้แล้วนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลนะครับที่เขานำทหารเนี่ยหน้าดุๆเข้มๆหลายๆคนมายืนอยู่ข้างหลังเพื่อเหมือนเป็นการแสดงออกนะครับว่ายังคงได้รับการสนับสนุนจากทหารรัสเซียในการทำสงครามอยู่
ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียดูเหมือนว่าจะแนบแน่นมากขึ้นนะคะจากภาพที่มีการอวยพรวันปีใหม่แล้วก็พูดถึงความสัมพันธ์พันธมิตรระหว่างการทางเศรษฐกิจแล้วก็ด้านอื่นๆด้วยค่ะแต่ว่าอย่างนี้เราวิเคราะห์เองเนี่ยคงจะไม่รู้จริงรู้ลึกนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปวิเคราะห์นะคะกับรองศาสตราจารย์ดร.ปิติศรีแสงนามนะคะท่านผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาวิเคราะห์เรื่องนี้แล้วก็จับตาทิศทางของสงครามรัสเซียยูเครนแล้วก็บทบาทของจีนในปี 2023 นี้สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ขาอาจารย์ได้เห็นแล้วแน่นอนนะคะสำหรับการวิดีโอคอลคุยกันระหว่างปูตินกับสีจิ้นผิงตรงนี้นี่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นขึ้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ผมคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างสีจิ้นผิงนะครับกับปูตินเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องกันมายาวนานนะครับเช่นเดียวกับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียเองนะครับก็เป็น สิ่งที่เกื้อกูลสัมพันธ์ซึ่งกันและกันมานานนะครับก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่จีนต้องการมากที่สุดนาทีนี้เนี่ยมีอยู่3เรื่องเรื่องแรกก็คือจีนต้องการพลังงานซึ่งรัสเซียสามารถที่จะตอบสนองได้2จีนต้องการความมั่นคงทางอาหารซึ่งรัสเซียสามารถตอบสนองได้3จีนต้องการเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งตรงนี้เองรัสเซียจะยังตอบสนองไม่ได้นะครับแต่ว่า2ใน3ของสิ่งที่จีนมีมากที่ต้องการมากที่สุดเนี่ยรัสเซียสามารถตอบสนองได้นะครับและในขณะเดียวกันรัสเซียกับจีนเองก็เป็นพันธมิตรกันอยู่ในหลากหลายเวทีนะครับโดยเฉพาะเวทีที่ต้องจับตามองมากที่สุดก็คือ
อืม
Shanghai Cooperation Organization นะครับหรือว่า SCO ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่เราจะเห็นทั้งสองผู้นำเนี่ยจะต้องไปมาหาสู่กันนะครับแล้วก็สร้างความสัมพันธ์กันครับ
ค่ะกลับมาที่เรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนนะคะในช่วงท้ายปีเนี่ยปูตินเนี่ยก็ออกมา พูดถึงวันปีใหม่แล้วก็กล่าวสุนทรพจน์มากมายนะคะค่อนข้างที่จะดุดันแล้วก็แน่วแน่มากๆเลยตรงนี้อาจารย์จับทิศทางยังไงว่าในปีนี้เนี่ยค่ะการยกระดับของสงครามรัสเซียยูเครนจะยกระดับมากขึ้นไหมและจะมีทิศทางเป็นอย่างไรคะ
การยกระดับเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับเกิดขึ้นเมื่อ การที่เซเลนสกี้เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาถูกต้องไหมครับแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงินพร้อมกับขีปนาวุธชุดใหม่นะครับที่เป็นโทมาฮอคนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ฝ่ายของยูเครนเนี่ยมีเขี้ยวเล็บที่สมรรถนะดีขึ้นนะครับ capability ดีขึ้นและเช่นเดียวกันฝ่ายรัสเซียเองก็ คงจะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ไว้แล้วแหละนะครับดังนั้นสิ่งที่เราคงจะเห็นต่อไปในปี 2023 เนี่ยก็คือความรุนแรงเนี่ยน่าจะยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ คงยังไม่สามารถที่จะหาทางลงหรือวิธีการที่จะแสวงหาสันติได้นะครับเพราะต้องอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมี ข้อเรียกร้องของทางฝ่ายยูเครนไปแล้วนะครับว่าการเจรจาสันติภาพจะเกิดขึ้นได้เมื่อต้องเอาปูตินมาลงโทษนะครับแล้วก็ต้องคืนดินแดนทั้งหมดซึ่งทั้งสองเรื่องนี้เป็นสิ่งซึ่งรัสเซียไม่มีทางยอมนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรัสเซียไม่มีทางยอมตามข้อเสนอของยูเครนเนี่ยการเจรจาก็ไม่เกิดขึ้นและเช่นเดียวกันครับการเจรจาสันติภาพจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันต้องเป็นการเจรจาของสองคู่กรณี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คู่กรณีที่เกิดขึ้นณนาทีนี้ก็คือระหว่างฝ่ายรัสเซียกับฝ่ายนาโต้นะครับเพราะความขัดแย้งครั้งนี้ผมพูดมาตั้งแต่กุมภาพันธ์
อา ค่ะ
2022 แล้วว่า
ไม่ใช่รัสเซียยูเครน
มันไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน
อืม
แต่มันเป็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับนาโต้ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าจะคุยกันได้นาโต้จะเป็นกลไกสำคัญนะครับกลไกสำคัญตรงนี้แน่นอนในนาโต้เองเสียงก็คงจะค่อยๆแตกออกไปเรื่อยๆนะครับเพราะอย่างล่าสุดเองเนี่ยอดีต
ค่ะ
ผู้นำของเยอรมนีก็คือแองเกลาเมอร์เคล ก็ออกมาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วไอ้สถานการณ์ที่มันเลวร้ายขึ้นมาจนถึงจุดนี้เนี่ยก็เป็นเพราะฝ่ายนาโต้เองเนี่ยเป็นฝ่ายยั่วยุมาโดยตลอดนะครับแล้ว
ครับ
อืม
ก็ต้องรับผลกับสิ่งที่ต้องทำขึ้นมาในการที่ผลักเรื่องนี้ออกไปเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงแรกที่ต้องมากำหนดชะตากรรมของนาโต้กันไว้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นนาทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ยุโรปเองอยู่ในจุดที่ตัวเองเริ่มจะเสียมากกว่าที่ได้ละ ลองนึกถึงภาพนะครับว่าต้องรับผู้อพยพเข้าไปนะครับไปแย่งทรัพยากรภายในประเทศเช่นเดียวกับที่คนของประเทศเนี่ยเสียภาษีแทนที่ตัวเองจะได้ภาษีตอบกลับมาหมดก็ต้องเอาภาษีไปให้ผู้อพยพและในขณะเดียวกันยังต้องเผชิญกับค่าอาหารที่สูงค่าพลังงานที่สูงความไม่แน่นอนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเสียงของฝ่ายยุโรปเนี่ยเริ่มตีกลับนะครับว่าเอ๊ะ
ค่ะ
มันบางคนใช้คำว่าเป็นเรื่องของ Ukraine war fatigue ครับมันเริ่มอ่อนล้ากับการที่คอยสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่องแต่แน่นอนนะครับฝ่ายสหรัฐอเมริกาเองกลับเป็นฝ่ายที่ได้ประโยชน์อย่างต่อเนื่องถูกต้องไหมครับเพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสามารถที่จะระบายอาวุธเก่าได้นะครับสามารถที่จะ
ครับ
อืม
ขายอาวุธใหม่ได้และยิ่งสถานการณ์ในยุโรปไม่ปกติแบบนี้ยุโรปก็ซื้ออาวุธจากอเมริกาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเช่นเดียวกับพลังงานที่ก๊าซธรรมชาติแล้วก็น้ำมันซึ่งอเมริกาเองก็ขายให้ยุโรปได้มากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นตั้งแต่รบกันมาเนี่ยอเมริกาก็ดูเหมือนกับว่าจะมีแต่ได้กับได้นะครับความช่วยเหลือทางการเงินนะครับที่ส่งเข้าไปให้ยูเครนจำนวนมหาศาลเช่นเดียวกับอาวุธเนี่ยในระยะยาวยูเครนก็ต้องตอบกลับตอบแทนถูกต้องไหมครับผลประโยชน์ของอเมริกาในยูเครนยังมีอยู่มหาศาลเพราะนั้นฝ่ายยุโรปอาจจะเริ่ม ลังเลแต่ฝ่ายอเมริกายังคงเดินหน้าต่อนะครับในการที่จะสู้รบปรบมือแต่การสู้รบปรบมือสถานการณ์ในยูเครนเองโอกาสที่จะตีตื้นขึ้นมาเพื่อเอาชนะรัสเซียได้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าอาวุธที่ฝ่ายสหรัฐให้กับยูเครนไปเนี่ยมันเป็นอาวุธเชิงรับนะครับอย่างเช่น
อืม ค่ะ อ
ครับ
ขีปนาวุธ Patriot เนี่ยมันไม่ใช่อาวุธเชิงรุกนะครับเพราะฉะนั้น
ืม
ตรงนี้ก็จะทำให้สถานการณ์ของยูเครนเนี่ยอยู่ในภาวะที่น่าห่วงกังวลมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเราก็จะเห็นในปี 2023 อย่างน้อยที่สุดในช่วงต้นปีนี้เนี่ย ที่อากาศยังคงหนาวเหน็บอยู่เนี่ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญครับเพราะต้องอย่าลืมว่าในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมารัสเซียก็ระดมทำสงครามมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องห่วงกังวลมากกว่านั้นก็คือยังไงก็ตามเราต้องยืนจุดหลักให้ได้นะครับว่าการที่รัสเซียเข้าไปปฏิบัติการทางการทหารในยูเครนเนี่ยถือเป็นเรื่องผิด เพราะอยู่ดีคุณไม่สามารถที่จะเข้าไปลุกลานอธิปไตยของประเทศอื่นได้ลุกลานบูรณภาพดินแดนของประเทศอื่นได้และต้องมีการทำยังไงก็ได้ให้
ค่ะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่อยู่ดีเราไปสนับสนุนให้กลายเป็นว่าโอเคมาตรฐานใหม่คือคุณมีอำนาจมากกว่าคุณสามารถเข้าไปรุกรานประเทศอื่นได้มากกว่าแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องตีแผ่ความจริงด้วยว่าไอ้การเข้าไปรุกรานเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการกระทำยั่วยุต่อเนื่องกันเป็นเวลานานหลายปีมาจากฝั่งของนาโต้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสงครามครั้งนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะยุติได้อย่างรวดเร็วนะครับยังคงมีความยืดเยื้อต่อไปครับ
อืม
ครับทีนี้ผู้นำชาติตะวันตกหลายชาติก็พยายามที่จะขอให้จีนหรือว่าโน้มน้าวให้จีนช่วยในการกดดันรัสเซียนะครับให้เข้าสู่โต๊ะเจรจาสันติภาพหรือไม่ก็ถอนทหารออกจากยูเครนอาจารย์มองว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับที่ทางจีนจะออกตัวช่วยกดดันรัสเซียในเรื่องนี้ครับ
ผมคิดว่าจีนพูดมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่า ใครก็ตามที่เอากระดิ่งไปผูกคอแมวก็ต้องเป็นคนไปแก้กระดิ่งนั่นเองนะครับใครก็ตามที่ไปยั่วยุเสือก็ต้องไปแก้ปัญหากับเสือตัวนั้นเองนะครับแล้วสำหรับจีนเองเนี่ยผมคิดว่าจีนมีวิธีคิดที่ในกรณีนี้คือเหมือนกับอินเดียนะครับเป็นเรื่องไม่กี่เรื่องนะครับที่จีนกับอินเดียมีความคิดเหมือนกันนั่นก็คือ
อืม
ครับ
เราต้องหยุดคิดได้แล้วนะครับว่าปัญหาของยุโรปคือปัญหาของคนทั้งโลก
ค่ะ
เพราะนี่คือปัญหาของยุโรปและปัญหาของโลกตะวันตกที่สร้างกันเอาไว้เองถูกต้องไหมครับและแทนที่จะสามารถเคลียร์ปัญหากันเองได้กลับกลายเป็นต้องให้ใครต่อใครเข้ามารับปัญหานี้ไปด้วยถูกต้องไหมฮะอย่างเช่นโอ้ถ้าอยากจะกดดันรัสเซียก็ต้องไม่ไปซื้อน้ำมันของรัสเซียไม่ไปซื้อพลังงานไม่ไปซื้ออาหารของรัสเซียแล้วกลายเป็นคนในประเทศนั้นๆต้องเดือดร้อนอ่ะ คนอินเดีย 1,400 ล้านคนคนจีน
อืม
1,400 ล้านคนต้องเดือดร้อนจากความที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องอะไรด้วยเลยถูกต้องไหมครับ อย่างเงี้ยก็ดูเหมือนกับจะไม่เป็นธรรมกับเขาถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีคิดแบบที่เป็น
ค่ะ
Western centric หรือว่า Eurocentric ที่มองว่าอเมริกากับยุโรปคือจุดศูนย์กลางแล้วปัญหาของอเมริกากับปัญหาของยุโรปคือปัญหาของทั้งโลกเนี่ย อาจจะต้องเริ่มคิดแล้วแหละว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ในกรณีแบบนี้ทุกประเทศต่างก็มีผลประโยชน์ของตัวเองที่ต้องรักษาการไปกดดันให้ประเทศอื่นๆเขาต้องเสียผลประโยชน์เพื่อมาแก้ปัญหาที่พวกคุณก่อไว้เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ถูกต้องแล้วก็อาจจะสามารถกดดันให้คนอื่นทำได้แบบนั้นอีกต่อไปครับ
ค่ะ อาจารย์ขาอยากจะ ฉายภาพชัดนิดนึงว่าถ้ายุโรปหรือแม้กระทั่งฝั่งเยอรมันหรืออะไรก็ตามที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับสหรัฐอเมริกาในการที่จะไปยั่วยุให้เกิดสงครามต่อเนื่องเนี่ยท่าทีของเขาเนี่ยหลังจากนี้มันจะออกมาในรูปแบบไหนคะอาจารย์
ก็คงต้องมีการเจรจากันในหมู่พันธมิตรนาโต้นะครับว่าเอ๊ะตกลงจะเอายังไงต่อนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
อำนาจการต่อรองยังคงอยู่ทางฝ่ายสหรัฐถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทางยุโรปเนี่ยเริ่มมีเสียงที่สนับสนุนแล้วก็ลดความหวาดกลัวรัสเซียลงนะครับแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยฉันหยุดตรงนี้ดีกว่าแล้วไปใช้วิธีการอื่นๆอย่างเช่นวิธีการในเวทีสหประชาชาติในการที่จะดำเนินการกับ ชดเชยในสิ่งที่รัสเซีย ได้ล่วงละเมิดยูเครนไปเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นใช้วิธีการที่มันเป็น รูปแบบที่มันเป็นกติกาที่ทั่วโลกเขายอมรับได้ถูกต้องไหมครับว่าโอเค
ค่ะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นรัสเซียจะใช้ชดใช้มายังไงถูกต้องไหมครับโดยที่ขอให้ยุติความรุนแรงของทั้งสองฝ่ายไว้แล้วยุโรปก็สนับสนุนการเดินสู่สันติภาพให้นาโต้คุยกับรัสเซียได้นะครับแล้วมาชดเชยเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นมาขีดเส้นมาทำอะไรกันเนี่ยอาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่าครับ
อืม ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ค่ะฉายภาพชัดเจนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจับตากันดูว่า
ครับยินดีครับครับ
2023 นี้จะเป็นไปตามนี้หรือเปล่าขอบพระคุณอาจารย์ปิตินะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านรองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็เดี๋ยวรอดูค่ะว่าตลอดทั้งปีนี้เนี่ยนะคะ สุดท้ายเนี่ยยุโรปเนี่ยเขาจะแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยอย่างไรจะมีการประชุมนาโต้หรือไม่แล้วจีนจะมีบทบาทไหมยังไงแต่จากที่อาจารย์ฟังแล้วเหมือนจีนเขาก็พยายามที่จะเอาตัวเองออกมานะเพราะให้ยุโรปเนี่ยเขาตกลงกันเอาเองนะคะ
ครับต่อจากเรื่องสงครามรัสเซียยูเครนนะครับในช่วงหน้าเราจะไปติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจทั่วโลกในปีนี้ซึ่งทาง IMF ออกมาเตือนว่าเศรษฐกิจโลกในปีนี้อาจจะหนักหนาสาหัสกว่าปีที่แล้วก็ได้ติดตามในช่วงหน้าครับ ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนะวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณอยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการ Nation ทันโลก
เนชั่นทันโลก
Nation ทันโลกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 23 นาฬิกาทาง Nation TV ช่อง 22 คุณผู้ชมครับคนทั่วโลกตั้งความหวังนะครับว่าเศรษฐกิจโลกในปีนี้จะดีกว่าปีที่แล้วเพราะว่าทางจีนก็จะเปิดประเทศในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้ว
ใช่ค่ะ 8 มกราคมนี้นะคะ จีนก็จะเปิดประเทศแล้วก็คาดการณ์ว่าจะมีคนจีนออกนอกประเทศเยอะเลยนะคะ หลายประเทศก็รับมือแล้วนะ อย่างก่อนหน้านี้อิตาลีนะญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยด้วยความที่ว่าพอลงจากเครื่องปุ๊บเนี่ยตรวจโควิด -19 ผลเป็นบวกปั๊บ มาตรการหลายประเทศบอกว่าถ้าหากว่าคนจีนเดินทางไปประเทศไหนเนี่ยขอตรวจผลโควิด -19 ก่อนเลยถึงจะให้เข้าประเทศนะคะ
ครับซึ่งก็คาดว่านักท่องเที่ยวจีนน่าจะเพิ่มรายได้ให้กับการท่องเที่ยวในหลายประเทศนะครับแต่ว่าก็ยังคงวางใจไม่ได้เพราะว่าทาง IMF เขาออกมาเตือนนะครับว่าเศรษฐกิจโลกในปีนี้อาจจะหนักหนาสาหัสรุนแรงกว่าปีที่แล้วก็ได้เพราะว่าเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก3แห่งก็คือที่สหรัฐ EU แล้วก็จีนกำลังที่จะชะลอตัวลงในปีนี้ครับคริสตาลีนากอเกียวากรรมการผู้จัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ออกมาให้สัมภาษณ์กับช่อง CBS ของสหรัฐเตือนนะครับว่าในปี 2023 จะเป็นปีที่เศรษฐกิจส่วนใหญ่ของโลกจะประสบกับภาวะที่หนักหนาสาหัสกว่าปีที่ผ่านมาเพราะว่าเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกทั้ง3แห่งคือสหรัฐสหภาพยุโรปแล้วก็จีนกำลังจะชะลอตัวลงพร้อมๆกัน โดยในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทาง IMF ก็ปรับลดการคาดการณ์อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจโลกประจำปี 2023 โดยมองว่ายังคงมีผลกระทบจากสงครามในยูเครนแรงกดดันจากภาวะเงินเฟ้อและนโยบายขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารกลางของประเทศต่างๆเช่นธนาคารกลางของสหรัฐหรือว่าเฟดยังคงใช้ความพยายามที่จะควบคุมภาวะเงินเฟ้อให้ลดลงซึ่งแม้ว่าเฟดจะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยด้วยอัตราที่น้อยลงกว่าเดิมแล้วนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ยังคงขึ้นดอกเบี้ยอยู่ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการเติบโตของเศรษฐกิจโลก ขณะที่จีนซึ่งก็ได้ยกเลิกการใช้นโยบายโควิดเป็นศูนย์แล้วซึ่งจริงๆแล้วน่าจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของโลกแต่ทาง IMF ก็กังวลนะครับว่าชาวจีนแล้วก็ผู้บริโภคในจีนจะเพิ่มความระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินในปีนี้เพราะมีความกังวลว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดแล้วก็ผู้เสียชีวิตเพราะโควิดในจีนจะพุ่งสูงขึ้นในปีนี้ ทำให้ IMF คาดการณ์ว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรกในรอบ 40 ปีที่การเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนน่าจะอยู่ในระดับเดียวกันหรือว่าต่ำกว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจโลก ส่วนสงครามรัสเซียยูเครนที่ยังคงดำเนินต่อไปนะครับก็จะสร้างความเสียหายให้กับความมั่นคงด้านอาหารแล้วก็พลังงานต่อไปโดยคาดว่าราคาอาหารแล้วก็พลังงานจะยังคงแพงต่อไปอีกระยะเวลาหนึ่งครับ
นะคะนักวิเคราะห์หลายคนก็บอกว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้เนี่ยอาจจะต้องเผชิญกับภาวะความขัดแย้งด้านการเมืองระหว่างประเทศแล้วก็การกดดันทางการทหารของแต่ละประเทศก็เลยทำให้แต่ละประเทศนั้นเนี่ยค่ะเขาไม่เปิดเสรีทางการค้าแล้วก็มีภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือว่าจากเหตุการณ์โควิด
ครับ
-19 แล้วก็หนำซ้ำด้วยสงครามรัสเซียยูเครนก็อาจจะทำให้บริษัทยื่นล้มละลายจำนวนมากจากภาวะที่เศรษฐกิจถดถอยมาเป็นเวลาหลายปีจากตอนแรกที่เราคิดว่าปีนี้อาจจะเป็นโอกาสทองทางเศรษฐกิจตอนนี้เราอาจจะต้องรัดเข็มขัดกันตั้งแต่ต้นปีนะคะ
ครับอย่างอัตราเงินเฟ้อที่ทั่วโลกกังวลอยู่นะครับคือตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ 6-7% แม้ว่าจะลดลงมาจากปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 9-10% แต่ว่ามันก็ยังสูงกว่าอัตรามาตรฐานเนี่ยที่ทางยุโรปกับสหรัฐเขาพยายามจะควบคุมให้ไม่เกิน
ค่ะ ใช่
2% คือตอนนี้อยู่ 6% มันก็ถือว่ายังเพิ่มยังสูงกว่าที่เขาตั้งเป้าไว้ถึง3เท่า
ใช่ค่ะ
ครับซึ่งตรงนี้ก็จะยังคงมีการใช้การอัตราขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพื่อที่จะควบคุมเงินเฟ้อตรงนี้อยู่ซึ่งก็จะส่งผลให้เศรษฐกิจโลกไม่สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว
จากความกังวลของนักวิเคราะห์นะคะเรื่องของการซื้อบ้านของชาวต่างชาติเพื่อจะนำมาเก็งกำไรนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้กฎหมายไทยนะคะยังไม่ผ่านเรื่องของการให้ชาวต่างชาติซื้อที่อยู่อาศัยในประเทศไทยก็เป็นไปได้เพราะว่าคนไทยเนี่ยยังไม่มีที่อยู่สักเท่าไหร่เลยนะคะพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้าไปดูข่าวเศร้าส่งท้ายปี
ครับ
2022 นะคะกับการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16 วันพฤหัสบดีนี้จะมีการจัดพระศพอย่างเรียบง่ายที่วาติกันค่ะ
ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนะวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการเนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 23 นาฬิกาทาง Nation TV ช่อง 22
ปี 2022 หรือว่าปีที่แล้วเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นปีเสือดุจริงๆเลยนะคะอันนี้คือเป็นความเชื่อของชาวเอเชียในเรื่องนักกษัตริย์นะแต่ว่าชาวคริสต์เองเนี่ยก็ต้องสูญเสียอดีตสมเด็จพระสันตะปาปานะคะเบเนดิกต์ที่ 16 เช่นเดียวกันค่ะในวันที่ 31 ธันวาคมซึ่งเป็นวันส่งท้ายปีเลยค่ะแล้ววันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เปิดให้ประชาชนก็ไปถวายสักการะพระศพของอดีตพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16 ที่สิ้นพระชนม์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและพิธีศพจะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีนี้นะคะซึ่งจะจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายตามประสงค์ของพระองค์ค่ะโดยวันนี้นะคะก็เป็นวันแรกที่ให้ประชาชนเข้าไปถวายสักการะก็จะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพุธตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกาหรือว่า 1 ทุ่มนะคะซึ่งนครวาติกันก็เปิดเผยว่าพิธีศพของอดีตโป๊ปเบเนดิกต์ค่ะจะมีขึ้นอย่างเรียบง่ายตามความปรารถนาของพระองค์ที่เคยฝากไว้ก่อนจะสิ้นพระชนม์นะคะซึ่งปกติแล้วพิธีพระศพของโป๊ปก็จะมีการเชิญแขกที่เป็นประมุขจากรัฐมาจากทั่วโลกแต่ว่าวาติกันเองเนี่ยก็กลัวว่าตัวแทนอย่างเป็นทางการของพิธีศพครั้งนี้จะมาจากอิตาลีแล้วก็เยอรมันเท่านั้นนะคะเพราะพระองค์เกิดที่เยอรมนีแล้วก็อิตาลีเนี่ยเป็นประเทศที่ตั้งของวาติกันขณะที่ผู้นำหรือว่าตัวแทนจากประเทศอื่นๆเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมพิธีพระศพในฐานะส่วนตัวได้นะคะคุณผู้ชมคะนี่ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายร้อยปีเลยที่พระสันตะปาปาองค์ปัจจุบันซึ่งก็คือโป๊ปฟรานซิสเนี่ยจะทรงเข้าร่วมพิธีมิสซาในพิธีพระศพของอดีตพระสันตะปาปาเนื่องจากปกติแล้วค่ะเราก็จะทราบกันดีว่าพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่จะถูกรับเลือกให้ดำรงตำแหน่งหลังจากที่พระสันตะปาปาพระองค์ก่อนสิ้นพระชนม์แต่เนื่องจากโป๊ปเบเนดิกต์ที่ 16 เป็นโป๊ปหรือว่าพระสันตะปาปาพระองค์แรกที่ทรงขอสละตำแหน่งประมุขแห่งคริสตจักรในรอบ 600 ปีนะคะพระองค์เนี่ยก็ทรงดำรงตำแหน่งโป๊ปเนี่ยค่ะเป็นระยะเวลา 8 ปี
ครับ
ในช่วงปี 2005 จนถึงปี 2013 นะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับคริสตศาสนิกชนทั่วโลกในครั้งนี้ด้วยนะคะ
คลิปปิดท้ายรายการคืนนี้เรามีภาพงานจุดพลุเขาดาวปีใหม่จากทั่วโลกมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับซึ่งในปีนี้ต้องบอกเลยว่าหลายๆประเทศเนี่ยจัดพลุกันอย่างยิ่งใหญ่จริงๆและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเนชั่นทันโลกในคืนนี้เราสองคนพร้อมทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ